สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะในวันจันทร์ นะ โอ้โห กราฟขึ้นแบบว่าสนั่นหวั่นไหวเนาะนะคะ ดูจากอ่าโครงสร้างที่โค้ชวิเคราะห์ให้ไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมอ่า ถ้ากราฟเบรกข้างบนเลยนะคะ break break สองร้อยอะที่บอกนะคะเบรกสองร้อยปุ๊บกราฟก็จะขึ้นนะอ่า ปรากฏว่าเบรกไหมคะ เบรกนะ เบรกไปตั้งแต่สามหนึ่งแปดเก้าสามหนึ่งเก้าสี่สามหนึ่งเก้าเก้าก็เบรกแล้วนะแล้วก็สองร้อยนะสามพันสองก็เบรก คือถ้าเขาเบรกได้เขาจะไปเนาะเออ นะคะ ตอนนี้ก็ถึง ที พี หมดแล้วนะคะ ที พี ที่ที่ตั้งไว้ก็มีสาม สองหนึ่งเก้าสามสอง สองหกสามสองสามสองนะคะ แล้วก็มาถึงตั้งสี่สิบห้าเนี่ยสามสองสี่สิบห้านะคะ ก็ถือว่าขึ้นพอสมควรเนาะ ใครที่ follow buy ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ ใครที่ follow buy นะคะ อย่างที่บอกเนี่ย ถ้าไม่ผ่านนะ มันก็จะลง แต่ปรากฏว่ามันผ่านนะ มันผ่านแล้วมันก็ขึ้นนะคะ ก็ทุกกราฟที่ อะ อันนี้ ที พี <coughs> กราฟนี้ถึง ที พี โซนแล้วนะคะ สี่สิบห้า สี่สิบหก ตรงนี้ถึงละ อืม โอเค ก็วางเงื่อนไขไว้หลาย ๆ step ค่ะ เราจะได้ ทำกำไรได้อย่างระมัดระวัง นะคะทำกำไรแบบระมัดระวัง ไม่ทำหวือหวาค่ะทำเรื่อย ๆ นะคะ ไม่ต้องทำอันนี้ก็ เอ่อเข้าใครที่เข้า buy zone ตั้งแต่สามหนึ่งเก้าสี่ก็เก็บเก็บได้นะคะ เก็บได้ เนาะเก็บกำไรได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกราฟอาจจะมีการ retest เนาะ อืม โอเค อันนี้จะมาดูราคาสำคัญ วันนี้มาดูราคาสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเอ่อกราฟลงมาแล้ว โซน buy นะคะที่เห็นก็คือน่าจะเป็นนี่แหละ สามสามสามสองสองแปดนะคะสอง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 หนึ่งห้านะคะ หรือว่าสองศูนย์แปดตรงนี้นะคะ ก็เป็นการ retest นะคะ แต่ถ้าทะลุนี่มาก็ต้องดูว่า สามารถทะลุสามหนึ่งเก้าศูนย์ได้หรือไม่ นะถ้าทะลุสามหนึ่งเก้าศูนย์ก็ลงถึงนี่เลยนะคะ ลงอาจจะลงถึงที่เก่าเลยก็ได้นะคะ แต่แต่ถ้า กราฟอยู่แค่โซนบนนี้นะคะสามสองศูนย์แปดสามสองหนึ่งห้าสามสองสองหรือว่าสอง สองแปดสามศูนย์เนี่ยค่ะ ก็พร้อมที่จะขึ้นต่อนะคะพร้อมที่จะขึ้นต่อก็ขึ้นต่อ ที พี ก็น่าจะอยู่แถวแถว สี่สิบห้าสี่สิบเก้าห้าสิบห้าอะไรเงี้ยค่ะนะอืมค่อยๆเก็บเนาะ อ่าห้าสิบห้าหกสิบเอ็ดนะหกสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนะคะก็มีโอกาสที่จะไปตรงนั้นเนาะแล้วเรามาดู time frame ใหญ่กันนิดนึงอ่าถ้ากราฟไปขนาดนั้นนะเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองอะไรตรงเนี้ยนะคะที่ที่โค้ชพูดเมื่อกี้ค่ะ ถ้ากราฟขึ้นมาถึงเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองอะไรได้แสดงว่า ก็ยัง test อยู่แถวนี้นะคะยังยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ดีดขึ้นไปซะทีเดียวนะคะ ต้องเบรกก่อนนะต้องเบรกแถวนี้ก่อนสักประมาณสามพันสามร้อยเนี่ยอืมถึงจะเอ่อสามารถที่จะ follow buy ได้เต็ม steam ได้สำหรับโซนบนนะคะ แต่สำหรับโซนล่างนะ ถ้ากราฟไม่ผ่านกราฟทำโครงสร้างลงมา อย่างที่บอกนะโครงสร้างลงมาแถวแถวสองร้อยอย่างเงี้ย อืมแถวแถวสองร้อยเก่าที่เขาเบรกไปอะค่ะ เราเราก็ต้องรอดูว่าเขาสามารถที่จะตั้งลำขึ้นได้หรือว่าเบรกลงข้างล่างเลย ถ้าเบรกลงข้างล่างเลยก็ร้อยเจ็ดสิบห้ามี หรือมาที่เก่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอดูนะคะ รอดูเพราะว่าเขาไม่ผ่านเนอะ ไม่ผ่านโซนบนบน <laughs> บนบนเลยนะคะ อืม ขา sell นะคะ คุณ sell ได้ตั้งแต่ราคาปัจจุบันนี้เลยนะคะ retest กลับขึ้นมาคุณ sell ได้เลยแถวแถวเนี้ยแถวแถวที่เขาเคยขึ้นมาเนี่ย อืม ขา buy ขา buy ต้องรอช้อนนะคะขา buy ต้องรอช้อนนะคะ เดี๋ยวเราดูกราฟว่ากราฟจะลงมาตั้งลำที่ราคาเท่าไหร่นะคะขา buy ต้องรอ รอนะ ขา buy เนี่ยมีโอกาส ที พี เอ่อที่อย่างที่บอกนะคะสามพันสามร้อยอืมสามพันสามร้อยกราฟมีมีโอกาสขึ้นมาถึง อะเดี๋ยวรอเขาย่อมามาก่อนว่าเขาจะย่อตั้งลำที่ราคาเท่าไหร่ นะคะ ครบ ที พี หมดแล้ว นั่นแหละ อย่างที่บอกนะคะ ราคาหน้า buy ตั้งรับ ราคาตั้งรับที่โค้ชมองไว้ ก็น่าจะอยู่โซนนี้ อะ น่าจะอยู่โซนนี้นะคะ อ่า เนี่ย <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเออนั่นมันน่าจะขึ้นสูงอยู่ก็สามสิบยี่แปดอะไรเงี้ย อืม แต่ถ้ามันทะลุมาได้ ก็มาตั้งรอที่ยี่สิบสอง สิบห้านะคะ อีกราคาก็ศูนย์แปดศูนย์เก้าถ้าหลุดจากนี้มา ไม่ไม่ได้แล้วนะคะ อย่าเพิ่ง buy นะ ก็ต้องรอนิดนึง รอดูว่าเขาจะยังไง เนี่ย ร้อยเก้าสิบเลยอะ อืม นะคะ ก็ต้องรอเลย อย่างนั้นเลย นะคะร้อยเก้าสิบเลย ก็ลองลอง test buy buy เก็บไปเก็บไปก่อนนะคะ ราคาที่บอก ยี่สิบสอง สิบห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์ ที่จะมาถึงแล้วดีดกลับขึ้นไป ถ้าเขากลับขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน สามสองสี่ห้า อ่า ที่เขาเคยขึ้นมาถึงเนี่ย ไม่ผ่านสี่ห้าสี่เก้าห้าห้าอะไรตรงเนี้ย ถ้าไม่ผ่านนะคะ ไม่เบรกไม่เบรกไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ เขาทำโครงสร้างลงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโค้ชสะดวกนะคะโค้ชไปเอาไม่ได้ไปไหนนะโค้ชจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับโครงสร้างที่เห็นนะปัจจุบันเนี้ยโค้ช follow buy ค่ะ นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะไกด์กันประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ราคาที่ส่งให้มันก็ถึงหมดแล้วเนี่ย รอมันย่อมาแล้วขึ้นต่อนะคะ อาจจะไปต่อถึงสามร้อยค่ะนะอาจจะไปต่อถึงสามร้อยแต่ว่าเราจะตั้งรับตรงไหนล่ะ เออ เราจะตั้งรับตรงไหนล่ะ ที่มันแบบ อืม เป็นราคาที่สวยงามก็เนี่ยย่านนี้แหละจนถึงอ่าสิบห้าอย่างที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ ยี่สิบสองสิบห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าอะไรเงี้ยนะก็คือเป็นราคาตั้งรับราคา buy นะคะ ที่อ่าอาจจะต้องดูเหมือนเอ้ย buy ถอยหลังหรือเปล่า ก็ราคาปัจจุบันจนถึงศูนย์แปดศูนย์เก้าสองสามพันสองร้อยศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะ ลึกสุด ตรงนั้น นะถ้าหลุดจากนี้มาไม่ต้องละอืมเพราะว่ากราฟอาจจะลงลึกมากเลยนะคะโอเคเนาะแต่ส่วนขา sell คุณต้อง sell ข้างบนนะ ตั้งแต่ห้าสิบห้าหกสิบเอ็ดนะ หรือเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเจ็ดรอ sell โซนนู้นนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ คืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ